มาดูเรื่องการพัฒนาระบบรางในระบบการคมนาคมในบ้านเรากันบ้างนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็แถลงผลการหารือความร่วมมือพัฒนาระบบรางไทยจีนแล้วก็ไทยญี่ปุ่นเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งญี่ปุ่นค่ะจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยด้วยค่ะโดยพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้แถลงผลการหารือความร่วมมือในการพัฒนาการขนส่งระบบรางระหว่างไทยญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นให้ความสนใจค่ะที่จะร่วมศึกษาวิจัยในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่และแม่สอดมุกดาหารรวมถึงเส้นทางกาญจนบุรีกรุงเทพกรุงเทพฉะเชิงเทราอรัญญประเทศและกรุงเทพฉะเชิงเทราแหลมฉบังเพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายทางรางกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการด้านการขนส่งสินค้าทางรางของไทยรวมทั้งพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็สายสีม่วงด้วยอันนั้นเป็นส่วนของญี่ปุ่นนะคะนอกจากนี้ค่ะยังกล่าวถึงการร่วมมือของคณะกรรมการเพื่อความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยจีนครั้งที่ 2 เส้นทางหนองคายนครราชสีมาแก่งคอยมาบตาพุธและแก่งคอยกรุงเทพโดยเบื้องต้นนะคะกำหนดการลงทุนใน2รูปแบบด้วยกันแล้วก็แบ่งความรับผิดชอบโดยฝ่ายจีนค่ะจะเป็นผู้สำรวจออกแบบและฝ่ายไทยจะรับผิดชอบงานเวนคืนที่ดินและประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและทั้งสองฝ่ายก็จะมีการประเมินราคาก่อสร้างร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการลงทุนค่ะจะใช้รูปแบบ EPC นะคะหรือว่า Engineering Procurement Construction โดยฝ่ายไทยค่ะจะเป็นเจ้าของโครงการรับผิดชอบงานด้านโยธาธิการแล้วก็พัฒนาสถานีส่วนจีนค่ะรับผิดชอบงานด้านการออกแบบวางระบบเดินรถและอาณัติสัญญาณและงานโยธาที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ ซึ่งในวันที่ 10 และ 11 มีนาคมนี้นะคะจะประชุมร่วมกันที่กรุงเทพค่ะเพื่อที่จะหารือถึงเงินลงทุนสัดส่วนการลงทุนดอกเบี้ยเงินกู้โดยกำหนดไว้ที่2% ค่ะจากนั้นก็จะลงพื้นที่สำรวจก่อนที่จะดำเนินการนะคะก็คาดว่าจะใช้เวลาในการศึกษาประมาณ3ปีก่อนที่จะเริ่มต้นการก่อสร้างค่ะ